พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเกิดมาแล้วให้สร้างน้ำทำบุญเด้อ ตื่นยามเช้าให้ไปวัดจังหัน ตกกลางเว็นให้แต่งเพลค่อยค่ำ ให้เจ้าจำศีลห้าภาวนาศีลแปดจังสิพ้นจากหม้อไปพ้อพระนิพพานพี่น้องเอ้ย สุขสำบายทนหน้ามิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำ ซ่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดขามเรียงครับ วัดขามเรียงครับ หลังมมสมหาสารคามครับ คืนนี้คืนนี้มื้อแลงนี้ครับ เรามีคิวทำการแสดงอยู่หม่องนี้ครับ วัดขามเรียงเรียกว่าวัดขามเรียงได้เนาะ นั่นแหละเป็นความจริง เอาคิดยังไงยังตื่นลูก คิดดีแล้วที่ที่ตื่นนั่น คิดดีแล้วพะนะ วัดขามเรียงมาให้กัน บ้านไกลเล่าไปแล้วเนี่ยแล้วมาพอเล่าอยู่นี่อีกทายเล่าอีกกัน เอาอยู่นี่เด็กน้อยมันมันนอนหลับเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาเห็นเรื่อยๆดอกหาหม่องจอดห่มรถ ตื่นขึ้นมันหาแนวกินรถเนี่ย เพราะว่าแต่เด็กน้อยล่ะผู้ใหญ่ก็กินเหมือนกัน นี่ครับทีมงานเฮา ทีมงานสายแข็งครับ ลงของตั้งหันแล้วพี่น้องมาฮอดก็อีมาลึงตึงตัง ปานว่าเพิ่นสิมีหม่องห่างหนูเอารถ ตัดอยู่ในเมียงก็รอเพิ่นสิไปห่างไส แต่ว่าฟ้าวตั้งตั้งแล้วก็แล้วดอกพี่น้อง ตั้งแล้วก็ได้นอนพักผ่อน คือฟ้าวแท้เอาทิโกะเฒ่าผีปอบเจ้าคือฟ้าวแท้ เจ้าสิไปห่างหนูติเจ้าคือฟ้าวแท้มื้อนี้
บ่บ่
ฮะ
เราละ
ห้วยห้วยห้วยนี่นี่มันอยู่หลังมหาลัยนี่เฮาอยู่มื้อ
เราอยากหนูเลยเป็นหนูรอดีหรอก
เนี่ยเฮาอยู่หลังมหาลัยนี่มื้อนี้
หาหนูปากแดงดีกว่า
เฮ้ย
นี่จะอ๋อสวยๆทั้งนั้นเลย
เออ ไปเบิ่งไปเบิ่งเนี่ยเบิ่งนามสกุลเนี่ยบ่มีแต่ลูกแต่หลานเจ้าของติ อย่าเด้อเจ้าอย่าเด้อ
คนบ้านผมมาเรียนอยู่คนนึงอะ
ว่ามีนักศึกษาหลายก็ย่างไปมีแต่ลูกแต่หลานเจ้าของนี่บัดนี้ แล้วว่าพ่อใหญ่เนียน พ่อลูกพ่อหลานเจ้าของนี่นำ ในมหาลัยเนาะ ว่าเดือนก่อนหรือเดือนนี้เดือนก่อนเนาะ ไอ้ช่องสอทะเบียนเพิ่นว่าลำเพิ่นโชว์เขามาเล่นอยู่นี่ว่าซั่นว่า เอ่อ บ่ฮู้วันที่ได้ยินเลาเว้าอยู่ สาวน้อยลำเพลินโชว์เคยมาเล่นแล้วเมื่ออาจจะเป็นช่วงก่อนปีใหม่บ่พี่น้อง วัดขามเรียง ตำบลก็น่าสิขามเรียงนั่นล่ะชื่อคุ้นๆอยู่ อำเภอเมียง จังหวัด สารคามพี่น้อง หลังมมส ห่างกันบ่ถึงกิโลซ้ำ เนาะของของตั้งหันแล้วครับ ทีมงานสายแข็ง มองมองห่างหนูก็บ่มีมองว่านแหก็บ่มีมื้อนี้เข้าในเมืองใจใจขาดเนาะลูกพี่ข่อยบัดนี้บ่ได้ไปห่างหนูเมื่อคืนเพิ่นได้บ่บ่ผมเมื่อคืนได้วะเมื่อเช้าได้วะเมื่อเช้าได้จักตัววะ
เมื่อเช้านี้ได้สองตัวเพิ่มสองตัวทั้งหมดหกตัว
กลางยามคืนก็ได้ไปไต่ไปยามติ
ไปด้วย
ได้อีกโอ้
หนูหาก็แต่
อิหยังก่อนกระแต
หนูหา
กินตัวแนวเนาะหมู่เจ้านี่เนาะ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายแหละอย่าเลียนไก่ซุมนี้นะ <laughs> บ่กินตั้งแต่ไอ้เหล็กเวทีเท่านี้เนี่ยโอ้ยเฒ่าผีปอบบ่กินครับกิน ประเภทอาหารป่าบ่กินแต่พระฤาษีพะนะเบาๆลูกพี่เบาๆลูกพี่บ่เลยมึงบ่ได้ฟงสึกตาคืออันเท่านั้นนี่
อยู่จะบอกแห้งที่เดินกลับขึ้น
นั่นแหละฟงขึ้นจังหวะพอดีนี่มันโอ้ยโมหะสูงเนาะ
ซอยแม่อยู่อยู่ซอยเลยยันตก
ตั้งฟ้าตั้งล่าสุดตั้งห้านแล้วครับพี่น้องครับตั้งห้านแล้ว มาถึงก็ลุยเลยครับทีมบอรับบอนอนครับทีมงานสายแข็งทีมงานสายจวด
เขาไม่ได้จับไม้แค่เขาจับก้อนแก้วแก้วไม่ได้จับวันนี้แกจับไม้อยู่
โอ้ยังเอาเลี้ยงยังมันเถอะ
เลี้ยงโคตรสูงโคตรสูงวิธีหนาวิธีนะ
เออโอ้เตียนใส่สุดทานน่ะมีคักบ่บ่
เรื่องนั้นเกี่ยวกับล้วน
โอ้ระวังมันปิ้นนะ
พี่เหรอ
ปิ้นบึ๊บเลยปิ้นผู้ถือผู้ถือกับผู้บาดเจ็บเป็นเฮานี่นี่มันปิ้นมาทางนี้ยืนอยู่หมองมันพอดีโอ้บอกนี่นี่เหลือมากกูตื่นหมดไม่เห็นคนเนาะ
เอาจะรับอยู่สิ
น้ำสีไก่น้ำสีอ่ะที่ร้อยเป็นโรมันไข่ไปเนี่ยกับไปมาของคนอ่ะที่ว่าบ้านไหลเนี่ยที่เป็นโรมันไข่
ไปฮอดไปฮอดตีนบ้านเลยติ
ไปบ้านไข่ไปด้วยเออไปซ้อมเสาเออ
ไปบ้านค่ายบ้านบ้านค่ายมองตำรวจให้ให้ติ
โรมันไข่นะ
เดี๋ยวจังสั้นเลยบ่
ก่อนก่อนหอบ้านใครหอบ้านใคร
ไปน้ำแน่ไปบ้านไข่กัน เอาเยืนมาดูเลยนะ
คงให้นี่ดิ
เอามันไหลไป มันไหลไปว่างี้ละ มันไหลไปรอบ้านค่ายที่น้ำซี่เดี๋ยวนี้
น้ำมูลไกลบ่พอ
เอายัง
สิไปบุรีรัมย์
ต้องบังคับเขา บ้าน พ่อบอกแล้วพอได้ไงวะ
สินั่งเรือโป๊ะฉันใต้ไปลงบุรีรัมย์มา
ไว้ไปไหนเดินเป้ากัน
ไว้บุรีกับผมใส่ไว้แล้ว
เออ
เอ๊ะหนึ่ง
ยันมันเหม่อมันเพ้อมันฝันด้วย งานน่ะ
งานมือวะ
แดดอยู่นี่พี่น้อง
ไปตบ
แต่ว่าก็บ่ถึงกับร้อนปานใดดอก แดดแจ้งแจ่มแจ๋ว
หายไปจากใจไม่ต้องขี่
มีลมเย็นๆมา ปะทะพอดีพอดีอากาศ
กลับบ้านกลับช่องว่าหาบอกใจ
ไปเอาเถอะ
เพชรบูรณ์พุ่นล่ะครับเขาพุ่นล่ะทั้งเพชรบูรณ์พุ่นล่ะ
ติดเพชรบูรณ์เลย
ครับ เขาขาด
แถว
พุ่นล่ะติดหนองบัวแดงหนองบัวแดงเออนั่นบอกหนองบัวแดง
หนองบัวแดงติ
ครับ แต่ว่าน้ำไหลไปที่เพชรบูรณ์มันไหลมาเนี่ยน้ำสีมันเลยมาเสร็จแล้วมันก็ลงสีก็
เออ น้ำซีแห่งความหลังอ่ะ
เออน้ำสีของหลัง
มองเห็นน้ำชีนี่จ้ะ หัวใจของพี่นี่แทบจะพังนี่จ้ะ เป็นแม่น้ำ แม่น้ำจืด เขาเอิ้นนั่นไหมเนาะที่ยาวที่สุดมันบ่ยาวที่สุดในประเทศไทย น้ำซีนี่แหละ
มันไปทั่วจังหวัดจังหวัดเราเห็นมันไปได้มันบอก
เออ ก็ไปแล้วเนาะร้อยเอ็ดเนาะ ร้อยเอ็ดยโส เกี่ยวไป
วันนี้มันเป็นมันเป็นจุดไหนนี่น่ะ
ไสอีกวะ ลงไปไปไปบรรจบมันก็มุ่นพุ่นล่ะลงไปแม่น
อุบลเนี่ย ลงมุนน่ะ เออวางกัน
เอาเออ เออ
โอ้ยเอา เอาเสียเขาในปานจะบ่ปานจะบ่แก้ขี้อีกเดียว เออปานหัวหน้าพาเฮ็ดไหมนั่นน่ะ แต่งตัวต้องเรียบร้อยพอนะ อย่าปวดขี้เหนียวออกมาทันเลยนี่
บ่เห็นฟุตบอลหรือเขายังแต่งตัวเรียบร้อยเนาะจริงๆเขานะ
โอ้ย ต่อไปนี่ต้องเอาเสียเขาในเนี่ย เอาออกแล้วเขาทวงเอาออก เขาทวงลูกน้องเห็นน้ำเอาออกเลยวะ ลงของตั้งหันครับลงของตั้งหัน เปิดแอมเต็ม ตอนนี้ ตอนนี้จังม่วงวะ ไปจับเวลามั้ง ตอนนี้จังม่วงวะ มีหลักฐานเนี่ยนะ
มันนะเห็นกันเขาหักกันเนาะ
เออ
เห็นแล้วนะล่ะเห็น
ว่าสิจับเวลาว่าตั้งสิใช้เวลาตั้งเวทีโดนปานใด
อันนี้เล่นให้หัวไปก็สามชั่วโมงที่แล้วครับ
โอ้ยอย่าว่าฮอดพุ่นเถอะ
เออได้โจมบัลลังก์ว่าข่อยออกจากบ้านเนี่ย
ร้านปูนนั่นสิแกเขาเดี๋ยวละ
พอดีมีไฟมีอย่างหนึ่งที่ฮับเลยว่ะ เออ
ครับครับ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับ